การสะสมพระเครื่องอีกนัยยะหนึ่งคือการประดับบารมี ถ้าคุณต้องปลูกบ้านหลังโตๆต้องซื้อรถหรูต้องใช้ของแบรนด์เนม แต่ความสุขของ นักสะสม นะคือ เขาได้สะสมพระเครื่องที่หายาก พระเครื่องที่สวยที่สุดนั่นคือการประดับบารมี นี่คือคำตอบว่า นะทำไมพี่ใหญ่อู่ทองต้องซื้อมเหสวนองค์นี้แพงมากแพงกว่าปกติ เป็น10 เท่าตัว
เป็น10 เท่าตัว
ถูก เหตุผลคือ พี่ใหญ่บอกว่าผมต้องการซื้อรถซุปเปอร์คาร์ ไม่ใช่รถซิตี้คาร์ทั่วไป เพื่อนๆเห็นภาพอะไรไหมครับ นะดังนั้นการจะให้คน จดจำตัวตนเรา การจะทำให้เราได้รับการยอมรับ พระเครื่องเป็นทรัพย์สินสิ่งหนึ่งที่นอกจาก มีพุทธคุณ นะ เสริมดวงเสริมบารมีป้องกันสิ่งไม่ดีไม่ให้เข้ามาใกล้ตัวเราได้แล้ว ยังเป็น นะของที่ใช้ ประดับบารมี ผมเลยตีบลกเรื่องนี้มาพูดในวันนี้ นะ
คือพี่ชอบคำพูดของพี่ใหญ่อู่ทอง
จริง ผมชอบอยู่แล้วครับ ผมจึงบอกเลยว่าทุกวันนี้ เราดูแต่นักขาย เราไม่เคยได้ฟังทัศนคตินักสะสม
ลองดู วัน
กราบสวัสดีแฟนเพจที่รักและเคารพ ตอนนี้มีคนเอาของมาถวายศาลพระภูมิ
ลงมาทำได้
นะฮะผมนี่เปรียบเสมือนศาลเจ้าของนี้นะใครก็เอาอะไรมา <laughs> เส้นนี่ที่มีไซยาไนด์ตายก่อน สวัสดีครับ หวานหอม ผมเป็นคนชอบกินแคนตาลูป สมัยเด็กๆบ้านเราไม่มีแคนตาลูปนะโต๊ด มีแต่แตงไทย อะไรกันอีกครับเนี่ยเดี๋ยวนะดูพระไปเรื่อยๆระหว่างรอเพื่อนๆเนาะสวัสดีสวัสดีสวัสดีแล้วก็สวัสดีเจอของ เจอของ ที่พอจะมีราคาบ้างไหม ก็บางครั้งเขาก็เอามาให้ช่วยซื้อ บริบทในการเช่าพระของผม นะ ก็ บางทีโอ้แอดมินขอบคุณมากๆครับโอเค อ่ะโอ้โหนี่เอาแหวนมา2วงเลย นะงั้นผมใส่2วงเลยแล้วกันนะแอดมินเอาแหวนมาให้2วงเลยครับเพื่อนๆนะฮะ โอเค อ่ะแอดมินอ่ะข้าไปหยิบแหวนเอา นะฮะ สวัสดีครับน้องนัทบ้านโป่งสวัสดีครับพี่เก่งมาจาดาพี่ธรรมรงค์กิ่งจ้าเพชรแท้พี่ไก่ทะนาดล พี่ประพลนะฮะคุณนัทบ้านโป่งนะฮะหลวงปู่สุขภาพมณฑลเมื่อคืนราคาเบามากครับผมสวัสดีครับพี่ธนการนะนี่ ก็จะบอกว่าบริบทของการเช่าพระของผมก็คือ บางท่าน เป็นเซียนพระ หาพระมา ก็ รู้ว่าเขาเป็นเซียนพระ ก็เช่าหาสบายใจ เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าราคาพระเล่นหาอยู่เท่าไหร่ ต่อรองไม่กี่คำรู้ก็รู้ก็เล่นกันง่าย บริบทของการเช่าพระของบางท่าน นะเขามีความจำเป็นเขามีความเดือดร้อนจริงๆบางครั้งพระอาจจะไม่ได้อยากเช่า แต่ก็ เช่า เนี่ยเป็นการ เขาเรียกอะไรอ่ะ เช่า อาจจะไม่ได้อยากได้วันนี้ตัวเข้าใจไหมแต่รู้ว่าแบบเนี้ยอนาคต5 ปี 10 ปีอาจจะแพงขึ้น เขาเรียกว่า ถ้าปกติเช่าอ่ะอยากเช่าพระที่เล่นวันนี้เลย ซื้อขายพระ10,000เช่า 8,000 ขาย 9,000 แบบนี้เลยพระบางอย่างเป็นพระย่อยอย่างเงี้ย ยังไม่ได้มีการเล่นหาแบบ นะเสถียรหรือชัดเจนเนี่ยเขาเรียกว่าพระที่เก็บ หยอดกระปุกไว้รอ นะความนิยมในอนาคต แบบนั้นก็ถ้าเจ้าของพระเอาหาให้มีความเดือดร้อนจริงๆเราก็พอจะคัดเช่าช่วยไว้ได้ บางคนก็จะบอกว่าพี่ผมก็มีพระแบบนี้ทำไมพี่ไม่ซื้อ แล้วทำไมของคนนี้พี่ซื้อ ใช่ไหมพี่ก็อยากจะบอกว่า พี่ซื้อเพราะเขาเดือดร้อน เองอยากเดือดร้อนเหมือนเขาไหมล่ะพี่จะได้ช่วยซื้อ <laughs> นะพี่ช่วยซื้อเขาเนี่ยเพราะตอนนี้เขาเดือดร้อน เองอยากจะเดือดร้อนเหมือนเขาไหมล่ะพี่จะได้ช่วยซื้อ ไม่มีอะไรหรอกครับ ก็ ว่ากันไป นะฮะ ก็เข้าใจว่าการเช่าพระของผมมี บริบท นะ เงินของเราอะ เราอยากจะเช่าอะไรอะ ขอให้เรามีสิทธิในการตัดสินใจเถิด บางท่านจะบอกคนนั้นช่วยซื้อทำไมของผมไม่ซื้อพระแบบเดียวกัน ก็อธิบายให้เข้าใจที่ผมพูดเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับแฟนเพจนะ ไอคนข้างนอกเลยบอกพี่ผมมีแบบนี้ทำไมไม่ซื้อนะก็บอกว่าเองอยากเดือดร้อนเหมือนเขาไหมล่ะถ้าเดือดร้อนเหมือนเขาพี่ได้ช่วยซื้อ เนี่ยฮะ ไม่มีอะไรครับอันนี้เป็นการคุยขำๆสวัสดีครับพระกู่พระเก่าได้กลับมาแน่นอนใช่แล้ววันนี้ได้พระ รายการหนึ่งมา เนี่ยสวัสดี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 ครับสวัสดีครับคุณต้นกระท่อมสวัสดีครับพี่หนึ่งสวัสดีครับพี่กิตติสิงห์ ได้พระองค์หนึ่งมาแบบวันนี้ดูผมนะ alert ไหมผมตื่นเต้นมากเลยนะ
วันนี้พี่โอ๊ตอารมณ์ดี
อารมณ์ดี
ใช่
นะอารมณ์ดี นะครับ นี่เดี๋ยวดูพระกระป๋องนี้ก่อน อ่ะใครอยากดูพระ ไปพร้อมๆกับผมแล้วใครที่แบบอยากจะเล่นพระนะ มีเงิน หลักร้อยอยากจะออมพระมูลค่าหลักร้อย ก็ออมได้ มีเงินหลักพันอยากจะซื้อพระเป็น
ออม
เงินออมก็ได้
แต่เขาไม่ออมพระอะไร
เอาจริงๆอ่ะแล้วทุกวันนี้ถามจริงที่กำไรเยอะๆคือพระที่เก็บไว้ขึ้นไหม
ใช่
นั่นจริงๆครับแล้วก็ผมชอบอันนี้อย่างหนึ่งวันนี้ ผมได้สัจธรรมของการเช่าพระอย่างหนึ่ง สมเด็จเนื้อทองเหลืองหล่อพิมพ์วัดเกศชัยโยมีเกจิท่านใส่บ้าง ต้องบอกว่า
พิมพ์วัดเกตเหรอ
มีแต่ก็เกิน
มันมีแล้ว
คือก็สมเด็จอ่ะเขาก็ไม่ได้
อย่าง ก็
พิมพ์พิสดารอ่ะ
ถ้ายังล่วงพระพรหมก็เป็นสมเด็จวัดระฆัง
วัดระฆัง
อ่ะใช่
คือผมจะต้องบอกว่า คำว่าพิมพ์พระ ของพระสมเด็จเนี่ย ก็ไม่ได้พิสดารหรอกครับถ้าพระเกจิจะสร้างล้อพิมพ์อ่ะก็ต้องเอาพิมพ์ที่ยอดนิยมอ่ะ มาเป็นแม่แบบหรือต้นแบบ
ใช่
แล้วก็สร้างเป็นพระทองเหลืองนะแต่จะถามว่าเป็นของใครสร้างบ้างเนี่ย มันก็ยังไม่ได้มีการ ค้นคว้า แต่ผมเคยเห็นนะเป็นพระแท้ด้วยเนื้อทองเหลืองนะเหมือนชินราชดีโดจีนเลย ถ้าเป็นไปได้ก็คือศิษย์สายวัดระฆังอะครับ ถ้าไม่ใช่ศิษย์สายวัดระฆังก็คงไม่ทำแล้วศิษย์สายวัดระฆังอะที่ทำพระหล่ออะมีใครบ้าง ก็ปู่นาควัดระฆังก็มีพระหล่อ
ครับ
ถูกไหม หลวงพ่อแฉ่งบางพัง ก็ทำพระหล่อ เอาว่า ซื้อแค่ชอบ อย่าเพิ่งสงสัยกับโจทย์ที่ยาก การศึกษาพระเครื่องง่ายๆพระที่เล่นหากันเนี่ย ง่ายๆอ่ะเล่นให้ทะลุปุโป่งก่อน
ยังไงนะพี่
เอาเวลามาเล่นพระที่เขาเล่นกันง่ายๆก่อนให้เป็นก่อน
อ๋อ
อะไรที่ยากอ่ะพักไว้ก่อน
คือพูดถึงคนเริ่มเล่น
คนเริ่มเล่น เล่นที่ชัดเจนง่ายๆอ่ะให้เป็นก่อน ค่อยเอาเวลาเป็นหมดแล้วเนี่ยค่อยเอาเวลาว่างอ่ะ มาทำโจทย์ข้อที่ยาก แต่ถ้าตอนเนี้ยเราสงสัยกับพระเราไม่จำเป็นต้องเอาเป็นเอาตายกับพระองค์เดียวอ่ะ ถ้าเรานั่งสงสัยกับพระองค์เดียวอ่ะ เราจะไม่มีเวลา เอาไปศึกษาพระ ที่เขาเล่นกันง่ายๆนะครับสวัสดีครับพี่บวรสวัสดีครับพี่ธรรมนูญอาจารย์บางคนเอาเป็นเอาตายกับพระองค์เดียวทำไงดีก็ต้องปล่อยเขาครับ ท่านผอ.เก็บพระออมทองในเวลาเดียวกันเป็นกองทุนยามเกษียณนี่นะฮะสวัสดีครับพี่รันจีตนะฮะพรุ่งนี้ ไปวัดพระโคสงขลาถ้าได้ความรู้เรื่องปู่ทวด ขอบคุณครับคุณเต้าหู้ นะลูกแก้วของหลวงปู่ทวดอยู่ที่วัดพระโคนะ
มันคืออะไรพี่ลูกแก้วของลูก
ปู่ทวดเขาเกิดมาเขามีลูกแก้วไง
อ่า
เห็นไหมที่ปู่ทวดถือลูกแก้ว
เพราะว่า
ลูกแก้วนั่นอยู่ที่วัดพระโค
เราให้ฟังเลย
search Google เลย ไปนี่นะฮะ วันนี้ผมมีเรื่องจะเล่าเกี่ยวกับเรื่องเรื่องหนึ่งอยู่แล้วแชร์วันนี้เป็นวัน ที่เตรียมเรื่องเข้ามาคุยเลย รู้ว่าเพราะอะไร
ปกติล้นสด
จริงปกติสด ปกติไม่ได้มีอะไรในหัววันนี้มีเรื่องในหัวอยากคุยเลย พี่เปิดไปเจอเฟซพี่ใหญ่อู่ทอง
ครับ
รู้จักพี่ใหญ่อู่ทองไหม
รู้ครับ
เขาเป็นใคร
เป็น ประธานชมรมอยู่สุพรรณบุรี
ประธาน ชมรมพระเครื่อง
สุพรรณบุรี
พระบูชาไทยประธานสมาคมพระเครื่องบูชาไทยจังหวัดสุพรรณบุรี นะเป็นเจ้าของตลาดโทโรโปตี
ใช่
นะโทโรโปตีคืออะไรโทโรโปตีก็คือเมืองอาณาจักรของ ทวารวดี
นี่เพิ่งรู้เนี่ยตอนแรกมาผมคิดว่ามันผมก็คิดว่ามันชื่ออะไรแต่เป็นชื่อเมืองสมัยก่อน
เอาเพิ่งรู้คิดกันงงว่าทำไมถึงชื่อโทโรโปตี
ใช่
โทโรโปตีเนี่ยเป็นชื่อที่ใช้เรียกเมืองทวารวดี
โอ้โหแม่งแจ้วอะเจ๋งอะ ผมเชื่อว่าคนในนี้ก็เพิ่งรู้อะ
เนี่ย ตลาดโทโรโปตีนะ
เออใช่
เขาบอกว่าศูนย์กลางของอาณาจักรทวารวดีอ่ะอยู่ที่อู่ทอง แล้วในบันทึกของพระธรรมซัมจั๋งอ่ะ นะได้กล่าวถึงเมืองทวารวดีในชื่อโทโรโปตี นั่นแหละครับ นะ พี่ใหญ่อู่ทอง สะสมพระเครื่องเป็นเจ้าของโรงสีเป็นเจ้าของโรงแรม นะอยู่ที่ อู่ทองสุพรรณบุรี
โรงแรมสวยมากไปมา
ผมก็เพิ่งรู้เลยคิดว่าชื่อตลาด นะครับก็สวัสดีครับน้องโอปตรามที่ คนที่คิดชื่อตลาดเป็นชื่อเนี้ย เขาใช้ความรู้เรื่องประวัติศาสตร์มาตั้งชื่อ นะครับแล้วก็ พี่ใหญ่อะเมื่อวานก่อน ลงพระสุพรรณ
ครับ
นะฮะลงกุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุสุพรรณบุรี พี่ใหญ่เก็บพระกุสวยๆไว้เยอะ ก็ลงพระสุพรรณ เนี่ยข้างหน้าเป็นปทุมมาศข้างหลังเป็นหลังฐาน วันนี้พี่ใหญ่ลงมาเหสวน สวยมาก
แต่เห็นช่วงนี้ลงบ่อย
สวยมาก
ช่วงนี้ลงบ่อย
แล้วการลงเนี่ยให้ เพื่อนๆลองไปติดตามเฟซของ พี่ใหญ่อู่ทองนะใครที่ชอบพระกุนะ เดี๋ยวต้องหาชื่อพี่ใหญ่ก่อน ชื่อไพโรจน์ นะ
พี่วิวัฒน์บอกว่าคิดถึงพี่นัทครับ
พี่นัทไปพักผ่อนฮันนีมูน
สวัสดีพี่หนึ่งสรวิทย์สวัสดีพี่หวาน WT สวัสดีพี่นัทธกิจครับสวัสดีพี่กิตติ น้องโอโพธารามพี่บัตรเมืองการสวัสดีครับ พี่รักพุ่มเพชรบอกผมก็เพิ่งรู้คิดว่าชื่อ เหมือนกันครับผมเองก็เพิ่งรู้ พี่ ธนพัฒน์บอกว่าน้อยคุณ
นี่ องค์นี้เลย ขออนุญาตพี่ใหญ่อู่ทองด้วยนะคุณแอดเฟซไปได้นะ นี่ Facebook ของนะพี่ใหญ่อู่ทอง นะไพโรจน์ นะ ศิวพรชัยนี่เห็นไหม ทำไมต้องเป็นองค์นี้ นี่ เพราะผมต้องการซื้อรถซุปเปอร์คาร์ ไม่ใช่รถซิตี้คาร์
สวยจัดเลยอะ
สวยมาก นะฮะ ความหมายที่ผมกำลังจะพูดถึงก็คือคุณรู้ไหมครับ การสะสมพระเครื่องอีกในหนึ่งคือ การประดับบารมีครับ การสะสมพระเครื่องอีกนัยยะหนึ่งคือการประดับบารมี ถ้าคุณต้องปลูกบ้านหลังโตๆต้องซื้อรถหรูต้องใช้ของแบรนด์เนม แต่ความสุขของ นักสะสม นะคือ เขาได้สะสมพระเครื่องที่หายาก พระเครื่องที่สวยที่สุดนั่นคือการประดับบารมี นี่คือคำตอบว่า นะทำไมพี่ใหญ่อู่ทองต้องซื้อมเหสวนองค์นี้แพงมากแพงกว่าปกติ เป็น10 เท่าตัว
เป็น10 เท่าตัว
ถูก เหตุผลคือ พี่ใหญ่บอกว่าผมต้องการซื้อรถซุปเปอร์คาร์ ไม่ใช่รถซิตี้คาร์ทั่วไป เพื่อนๆเห็นภาพอะไรไหมครับ นะดังนั้นการจะให้คน จดจำตัวตนเรา การจะทำให้เราได้รับการยอมรับ พระเครื่องเป็นทรัพย์สินสิ่งหนึ่งที่นอกจาก มีพุทธคุณ นะ เสริมดวงเสริมบารมีป้องกันสิ่งไม่ดีไม่ให้เข้ามาใกล้ตัวเราได้แล้ว ยังเป็น นะ ของที่ใช้ ประดับบารมี ผมเลยตีบลกเรื่องนี้มาพูดในวันนี้ นะ
คือพี่ชอบคำพูดของพี่ใหญ่อู่ทอง
จริง ผมชอบอยู่แล้วครับ ผมจึงบอกเลยว่าทุกวันนี้ เราดูแต่นักขาย เราไม่เคยได้ฟังทัศนคตินักสะสม
เข้าใจที่พูดพี่
คุณไม่ได้เคยเข้าใจทัศนคตินักสะสมครับ คุณฟังแต่ นะ นักขาย คุณก็เลยไม่รู้ว่า สุดท้ายแล้วเนี่ย นักขาย นะ อยู่ใน เวลที่ เป็น under หรือต่ำกว่านักสะสม สุดยอดของ นะ ผู้นิยม สนใจพระเครื่องคือนักสะสมครับ นั่นเลย ถ้าพระหนึ่งองค์ ที่ผมบอกไง คนมีสตังค์อ่ะ สวยเถอะไม่แพงสวยอ่ะแพงไม่ว่าขอให้สวยที่สุด พระปกติเนี่ย ล้านหนึ่งถ้าสวยจริงๆ3 ล้านมีคนซื้อ นะสวยจริงๆอ่ะมีคนซื้อ นะครับ อารมณ์เดียวกับว่า ทำไมทะเบียนธรรมดาคุณก็ใช้ได้คุณต้องใช้ทะเบียนประมูลน่ะ
ใช่
ทะเบียนธรรมดาคุณก็ใช้ได้แล้วทำไมคุณต้อง จ่ายเงินหลายแสนกับทะเบียนเลขสวยทะเบียนประมูล ครับ วันนี้ ใจฟู นะกับ คำ พูดของพี่ใหญ่อู่ทอง สวมแล้วสร้างความมั่นใจนั่นคือในเชิงพุทธคุณนะครับ นะ นัตถิกัมมังสมะพลัง แรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี วันนี้พบกับผมโอ๊ตบางแพและรายการพระเครื่องสันขวานอีกเช่นเคย นะวันนี้เราจะมาคุยถึงนะทัศนคติของการสะสมพระเครื่อง ของนักสะสมในยุคโบราณว่าเขาสะสมอะไรกันเดี๋ยวก็เหมือนอาจารย์ยอดไปใหญ่ นะเดี๋ยวก็เหมือนอาจารย์ยอดไปใหญ่ ใครเป็นคนขึ้นนัตถิกัมมังมานะเหรียญโชคดีกระแสแรงมากนะแต่วัดถ้ำสร้างเหรียญโชคดีมีหลายที่ก็สร้างโชคดีมากมายครับนะก็กระแสตามๆกันมานะ
พี่โอ๊ตน้องแนนส่งดาวให้10 ดวง
ขอบคุณครับน้องแนน
แล้วก็พี่
สวัสดีครับอาจารย์และทีมงานขอบคุณที่เมตตาทำเหรียญโชคดีมาให้ตั้งแต่วันนี้ถึงผมวิ่งงานหัวหมุนเลยมีงานก็มีเงินขอบคุณครับ
แล้วก็พี่ไก่ส่งให้50 ดวงครับ
พี่ไก่ของเราก็โอเคขอบคุณพี่ไก่ด้วยนะครับผม พี่บารมีพ่อกวยขายก๋วยเตี๋ยวอยู่อุบล ถ้าวันหลังเราไปอุบล มันจะผ่านช่องแม็กเข้าประเทศลาว โอ้พี่สาวนีหวังขอบคุณครับพี่สาวนีหวังวันนี้ส่งพาให้แล้ว นะได้รับหรือยังน่าจะเป็นพรุ่งนี้นะ โหพี่สาวนีเนี่ยพี่สาวนีซื้อเหรียญพ่อลุง400,000 กว่าบาท
สวยเลย
แชมป์เลยแชมป์เลยเนี่ย
แชมป์
ไม่แพงหรอก
นี่ไงเขาเรียกว่านะฮะ เก็บ
เอางี้เนี่ย
ยังไงอารมณ์เดียวกับพี่ใหญ่อู่ทองเลยที่บอกว่าต้องการซื้อซุปเปอร์คาร์ไม่ใช่ซิตี้คาร์ทั่วไป
พี่ บอกพี่สาววันนี้ว่างนะเหรียญทรงพุ่มเข้าบินสร้างที่หลังเนื้อเงินนะ4-5 ล้าน
ครับ อ้าวมา โอเคไปดูพระกันดีกว่า
พี่โอกินด้วยครับ
พี่โอคุณดีเลยน่าท่านหมอยังเข้ามาแล้วนักสะสมพระเครื่องต้องแบ่งเงินที่เก็บออกเป็น3กองกองแรกเงินที่เก็บไว้ใช้นะ2 4 24 เท่าของเงิน นะครับนี่ทัศนคติของนักสะสมอย่างวิทยะกอง3แบ่งเท่าๆกับกอง2พระเครื่องที่แท้ส่วนนิยมกอง3กรอบพระทองแท่งและชีวิตจะสมดุล นะกล่าวสวัสดีท่านผอ.ด้วย
ทองรังนั้นอยู่กับแกะทอง